สวัสดีครับ ใน checkpoint นี้นะครับจะเป็นการ เขียนโปรแกรมเพื่ออ่านคีย์แพดนะครับในการตั้งค่าวันที่ เดือนปีนะครับ ถ้าจะตั้งวันที่นะครับให้กดปุ่ม A นะครับ สังเกตว่าเมื่อกดปุ่ม A แล้วนะครับ วันที่จะกระพริบบนจอ LCD นะครับ หลังจากนั้นถ้าเราต้องการเพิ่มนะครับก็กดปุ่ม C นะครับ แต่ถ้ากดปุ่ม D นะครับก็จะเป็นการลดค่าวันที่นะครับ เมื่อตั้งเสร็จนะครับให้ กดปุ่ม Sharp นะครับ แต่ตอนนี้สมมุติว่าถ้าเรายังไม่กดปุ่ม Sharp แล้วมีการกดปุ่ม A นะครับ ถ้ากดปุ่ม A นะครับก็จะเลื่อนไปตั้ง เดือนนะครับ ก็สามารถกดปุ่ม C เพื่อเพิ่มเดือนนะครับ แล้วก็กดปุ่ม D dog นะครับเพื่อลดเดือนได้นะครับ หลังจากนั้นถ้ากดปุ่ม A อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเลื่อนไปตั้ง ค่า ปีคศนะครับ ก็ใช้กดปุ่ม C เพื่อเพิ่มค่าปี นะครับ แล้วก็กดปุ่ม D เพื่อลดค่าปีนะครับ สังเกตว่าเมื่อ เรา ปรับค่าเดือนหรือปีหรือวันนะครับ ตัวเลขนั้นๆก็จะกระพริบนะครับ เมื่อตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม Sharp นะครับ เพื่อ สิ้นสุดการตั้งนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ก็คือค่าเวลาที่ เราตั้งนะครับ ก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ลอง สังเกตนะครับว่าตอนนี้ค่าเวลาที่เราตั้งไว้ เป็นวันที่ 22 เดือน 6 2022 นะครับ ทีนี้ผมจะลองถอด ปลั๊กนะครับ แล้วก็ลองเสียบเข้าไปใหม่นะครับ ลองดูว่าค่าเวลานั้นจะยังคงอยู่ไหมนะครับ พอเสียบใหม่นะครับ ก็รอนิดนึงนะครับ สังเกตว่าค่าเวลาก็ยังคงอยู่นะครับ สาเหตุเนื่องจากว่ามันมีโมดูล DS1307 นะครับ ซึ่งเป็น Real Time Clock Module นะครับ เก็บค่าเวลาไว้ครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ